ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวอ้วนและทีมงานด้วยนะครับ
Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกับ Maewauanstory กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งแบบเราก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ ตอนนี้คือแบบมีคอนเทนต์รอที่จะลงประมาณ 2 ล้านอันอะเพราะว่าแบบเราไปเจอเพื่อนเมื่อไหร่ใช่ป่ะเพื่อนก็จะแบบถ่ายคอนเทนต์สิถ่ายคอนเทนต์สิซึ่งตอนนี้แบบคอนเทนต์รออยู่ประมาณ 2 ล้านอันยังไม่ได้ตัดเลย แต่วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีของเรา คือมันเป็นสินค้าที่เหมือนแบบเราพูดมานานมากว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้จังเลยแล้วเราก็ได้มันมาจริงๆเราอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเครื่องนี้มันเป็นยังไง มันน่าซื้อไหม ซึ่งสินค้าในวันนี้มันเป็นแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะ เราก็แบบทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งช่วงเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่แบบบูมแล้วเหมือนแบบว่ามันยังไม่เข้าไทย แล้วเราก็ได้มาเป็นของขวัญนะคะ เราก็เลยจะอยากมารีวิวให้ทุกคนดูว่าอะถ้ามันเข้าไทยแล้วจะซื้อไหม แล้วก็อีก 2 อาทิตย์นะคะ บิงในอนาคตก็จะมาบอกว่าสินค้าตัวนี้มันดีขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะสินค้าตัวนี้ก็คือน้อง Foreo นะคะ เป็นเครื่องกำจัดขนนะ คือเรารู้จักสินค้าของ Foreo กันอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะใช้แบบไอตัวล้างหน้าเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าพอไปร้านเลเซอร์ขนทีอะเนาะ มันก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะใช่ปะ แต่ละครั้งแต่ละครั้งอะไรเงี้ย แต่คือเราลงทุนปุ๊บเราก็จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขาเคลมเลยนะว่าหายภายใน 8 วีคแต่ว่าเราเป็นคนขนค่อนข้างเยอะ คือจริงๆอะตัวข้อมูลอะมันมีในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟัง ตัวนี้มันยิงได้ประมาณ 300,000 ช็อต ปรับได้ 5 ระดับอ่ะ อันนี้ลองแล้วปรับได้ 5 ระดับจริงๆ ก็คือตามความแรงความเบาของมันเลยนะ อายุใช้งานเนี่ย 16 ปี แล้วก็ดีอ่ะ ก็ดีนะ อยู่ได้นานแบบมีลูกก็ให้ลูกใช้ต่ออะไรเงี้ย ใช่ปะ ขนหมด เนี่ยแล้วก็เหมือนที่เขาบอกว่าที่มีที่เป็นข้อมูลเวลาหานะคะเขาจะเขียนว่าเนี่ย 5 นาทีสำหรับขาอะไรเงี้ย คือตอนแรกเราก็แบบอะไร คือหมายความว่าเราต้องเอาสินค้าจ่อไว้ 1 นาทีหรอ มันไม่ใช่นะคะ คือเหมือนตัว product เนี่ยเขาก็แค่บอกมาเบื้องต้นว่าเนี่ยสำหรับระยะเวลาในการ กำจัดขนที่แขนเนี่ยก็คือ 1 นาทีอะไรเงี้ย เป็นแบบระยะเวลาปกติ แต่ว่าเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนนะว่าแบบจะใช้เวลากี่นาทีเราจะแบบแขนเล็กกว่าหรือแขนใหญ่กว่าอะไรเงี้ย แต่แค่ช็อตมันก็ยิงปกติแบบจี๊ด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 ก็ว่ากันไป แต่ไม่ได้แบบจ่อไว้ 1 นาทีเงี้ย อ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไป unbox ให้ดูกันเลยค่ะ ไปเลย จะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย เพราะว่านั่งอยู่ที่เดิม เราก็จะมาเปิดกล่องของเจ้าน้อง Foreo แล้วนะคะ คือเขาแพ็คมาดีมาก คือเราเช็คกันในแอปแล้ว แล้ว serial number มันมี มันก็คือของแท้ นี่ โอ้ย เปิด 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 กลัวตกอ่ะ กลัวเครื่องตก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
A few moments later.
โอ้ย ช้าจัง จุ๊บ มาแล้ว คือจริงๆอ่ะ น้องอ่ะมี แบบ คือเขาบุมาดีอะแต่ว่านี่เมื่อวานลองแบบเปิดดูแล้ว อันเนี้ยเขาบุมาเพราะว่ากลัวกระจกมันแตกไงเวลาส่งของอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีแบบเทปแปะอีกทีนึง แต่ว่าเนี่ยเราอะแกะออกไปแล้ว เครื่องขนาดพอดีมือมากๆ ลองทำให้ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีชมพูซึ่งน่ารักนี่อันนี้คือ serial number เนี่ยอยู่ข้างหลังนะ เราสามารถใช้แอปเช็คได้เลยว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ข้างในก็คือ ไม่ใช่ ข้างในนะคะ เขาก็จะให้นี่มา แว่นกันแดดก็คือเวลาทำอ่ะ มันต้องใส่เพราะมันมีแสงออกมาไงแต่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วเขาก็จะมีสายชาร์จด้วย คือสายชาร์จอ่ะ คือเขาดีตรงที่ว่ามันคงหลายประเทศอะเนาะเขาก็จะมีแบบหัวชาร์จให้เปลี่ยนอะแล้วก็จะมีการ์ดมาด้วยที่ให้ไป verify ว่าเออเนี่ยมันคือแบบ register ว่าเนี่ยเป็นของเรานะอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีวิธีทำมาด้วย เราก็จะมาพูดถึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลเซอร์กันเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาดผิว แล้วก็แบบถูสบู่ แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยซับให้แห้ง หลังจากนั้นเราก็จะใช้โกนอะนะ โกนให้มันย้อนขนอะคือเราอะจะเน้นที่ขากับตัวส่วนนี้มากกว่านะ อันนี้คือเราแค่เป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันต้องทำยังไงเฉยๆ แต่ว่าส่วนที่เราเน้นเราก็ทำไปแล้วเนี่ยก็คือส่วนขา แล้วเดี๋ยวรีวิวผลลัพธ์ที่จะมารีวิวเนี่ยก็คือส่วนขาแล้วก็ส่วนนี้นะคะ พอเราโกนขนเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องใส่แว่นนะ เฮ้ยเราเท่เหมือนกันนะเนี่ย พอเราใส่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดเครื่อง วิธีเปิดก็คือกดปุ่มข้างล่างอะกดค้างไว้แล้วเครื่องมันจะติด แล้วเวลาเราเซ็ตจะเอาเลเวลไหนอ่ะ ก็คือกดปุ่มข้างล่างเนี่ยแหละ ข้อแนะนำที่เขาบอกเลยนะว่า คือเขาอะค่อนข้าง concern เรื่องอาการแพ้ ฉะนั้นเวลาเราจะใช้อะเราต้องใช้จากแบบเลเวลน้อยๆก่อนเลเวล1อะไรเงี้ย เพื่อดูว่าผิวเราอะแพ้ไหมเลเวลน้อยๆก่อนนะ เวลาทำใช่ไหม เราเอาตัวเนี้ยแนบเข้าไปอะถ้าเกิดว่าเลเซอร์มันเนี่ยเห็นปะกระพริบอะหมายความว่าเราปิดหมดแล้ว เราก็ค่อยกด โอ๊ยนั่นแหละค่ะ ก็คืออย่าลืมโกนขนด้วยนะ แล้วก็เนี่ยคือวิธีใช้ แล้วก็ค่อยๆ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเพื่อให้ครบที่ที่เราต้องการนะอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังแรงไม่พออ่ะเราก็เพิ่มค่อยเพิ่ม ระดับความแรงได้ ซึ่งตอนที่บิงใช้ขนขา คือบิงใช้ประมาณแบบเลเวล4เลเวลเอ้ยเลเวล3จำได้เพราะเลเวล4มันรู้สึกแบบฉันยังบอบบางอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเออการใช้เนี่ยเราก็จะใช้ 2 อาทิตย์เราจะใช้ 1 ครั้ง หมายความว่าเดือนหนึ่งอ่ะใช้ 2 ครั้ง แล้วเขาบอกว่า 8 อาทิตย์จะเห็นผล หลังจากนั้นอ่ะพอ 8 อาทิตย์ใช่ไหมเราก็จะใช้น้อยลงแบบ 4 อาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาแนะนำมา คืออะง่ายๆเลยนะ เรารู้สึกว่าเราชอบ เครื่องถนัดมือสีสวยแพ็กเกจดี แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้คุณบิงในอนาคตนะคะ ได้มาพูดกันอ่ะเดี๋ยวเราจะคุณบิงในอนาคตชอบสินค้าตัวนี้ไหมคะ ต้องขอบคุณคุณบิ๊งในอดีตมากๆเลยนะคะ จากผลลัพธ์ที่เราได้ทำมาจริงๆเนี่ย ผลมันออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆนะคะ อยากจะสารภาพนิดนึงว่าเรารอเป็น 3 อาทิตย์นะคะ ไม่ใช่ 2 อาทิตย์ ไม่ใช่ความขี้เกียจอะไรหรอกจริงๆ แต่เราอยากเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันเลย จะเห็นนะคะว่าตัวข้างบนเนี่ยขนมันจะหายหมดแล้วอะเห็นปะขนแบบมันบางเส้นบางมากแล้วบางจุดก็คือหายไปเลย แต่ข้างล่างอะมันยังขึ้นอยู่ละเราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะตรงนั้นน่ะ ตัวขนมันแบบหนาหรือเปล่า มันก็เลยขึ้นอยู่หล่อมแหลม แต่เรารู้สึกว่าข้างล่างอ่ะมันคงจะต้องทำอีกประมาณแบบ 5-6 ครั้งอ่ะถึงจะหายจริงๆ แต่ว่าถ้าถามว่าผลลัพธ์จริงๆอ่ะมันได้ไหม มันได้นะคะ ขอบคุณทีมงานมากนะคะ เก็บภาพปุ๊บทีนี้ในส่วนถัดมา เราคิดว่าทุกคนอยากรู้มากๆคือในส่วนนี้ ในส่วนน้องของเรานะคะ คือพูดตรงๆเลยนะ จากใจเลยคือขนอะมันบางลงนิดเดียว มันไม่ได้บางเหมือนขา มันก็ยังขึ้น แต่ว่ามันมีบางจุดที่มันหายไปจริงๆ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอะเคยไปเลเซอร์ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า คือมันน้อยลงจริงๆ แต่ว่าขนยังหนาเหมือนเดิม ก็จริงๆก็อยากจะเอาภาพมาให้ดูนะคะ แต่ว่ากลัวทุกคนตกใจ ก็ ถ้าใครอยากเห็นผลลัพธ์นะคะ เพื่อนสนิทก็สามารถ inbox มาขอดูภาพได้นะคะ เพื่อที่จะแบบยืนยัน เอาจริงๆแล้วมันก็ถามว่าได้ผลไหมเราว่าน้อยลงนะแต่ไม่ได้หายเลย เราว่าต้องมากกว่า 5-6 ครั้งสักแบบ 10-20 ครั้งอะสรุปโดยรวมนะคะสำหรับเราที่เราใช้เรารู้สึกว่ามันได้ผลนะได้ผลจริงๆ ตรงขาเนี่ยเห็นชัดเลยทางนี้ทางนั้นเราว่ามันต้องขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยสภาพร่างกายแบบขนอะไรเงี้ยแล้วก็ความแรงที่ใช้แล้วก็ความบ่อยที่ใช้นะโดยรวมถ้าถามว่า work ไหมเราว่า work เราว่าขนหายจริงๆก็สุดท้ายนะคะถ้าใครที่อยากซื้อเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะก็ไปลองซื้อกันมาใช้ได้ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้หรือว่าใครอยากที่จะช่วยแชร์ผลลัพธ์ก็มาช่วยกันแชร์ได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ Maewauanstory ขอลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย